ดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายสุพิษทันตลีกำนันตำบลหนองแวงอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งในวันนี้จะพาพี่น้องราษฎรชาวตำบลหนองแวง มาชมเยี่ยมสวนเกษตร พอเพียง แบบแนวเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นการน้อมนำแนวทาง พระราชดำริ ตามโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และก็โครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน นะครับ
ผักรวมอันนี้จะมี ฝั่งนี้ก็จะมีมะระ อันนี้จะเป็นมะระจีนคอนแวคนะคะ สามารถแบบ ทานเป็นผักแล้วก็เอาไปทำแกงจืดได้นะคะ แล้วก็จะมีมะระขี้นก ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นผักชมจันทร์นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือฝั่งนี้นะคะ ก็คือจะมีถั่วพู บวบเหลี่ยมนะคะ อันนี้จะเริ่มติดลูกแล้วนะคะ ที่เป็นบวบเหลี่ยมนี่ค่ะ อันนี้เป็นมะระขี้นก มาจากฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ ออกไปข้างนอกก็จะเป็นถั่วฝักยาว นี่ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ จะเป็นบวบงูบางส่วนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นผักข้างบนนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นผักกูดนะคะ ผักกูด อันนี้เป็นผักกูดนะคะ ผักกูดจะใบเหมือนใบเฟิร์นแต่ว่าใบใหญ่กว่านะคะ ยอดแบบนี้เราสามารถนำไปผัดได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ หยุดก่อนก็ได้ ส่วนในบ่อนะคะ จะเป็น ผักพายใหญ่นะคะ หรือว่าผักคันจองนะคะ อันนี้เราจะขุดเป็นคลองไส้ไก่เลยค่ะล้อมรอบสวน
อืม
อันนี้เราก็จะปลูกต้นกล้วยแล้วก็มะละกอมะเขือพริกนะคะ รอบ คลองไส้ไก่ แล้วก็มีชะอม ชะอมนี่ก็คือจะรอบรั้วเลยนะคะ
เอาไปดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นต้นละมุดนะคะ ในบ่อก็จะมีบัวแดงไว้สำหรับ ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็มีผักกระเฉดน้ำผัก แถวอีสานเขาเรียกผักกระยองแปนะคะ แต่ว่าภาษาไทยไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็เป็นพืชที่สามารถขายได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นละมุดนะคะ เป็นละมุดพันธุ์กระสวยมาลีนะคะ นี่อันนี้ติดลูกได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็จะมีมะละกอ อันนี้จะเป็นแขกดำ อันนี้เป็นกล้วยหอมบ้านนะคะ กำลัง ติดลูกอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็
ตะไคร้ตะไคร้
อ๋อตะไคร้หอม อันนี้เป็นตะไคร้หอมนะคะ เวลาที่แบบยุงเยอะเราก็เอาไปต้ม แล้วก็ใช้น้ำมันมันนะคะ มาฉีดกันยุง อันนี้จะเป็นบวบหอมนะคะ บวบหอมพันธุ์ลูกยาวกำลังติดลูกข้างบนนะคะ
อันนี้เราเอาไปขายหรือว่าทำกินเอง
อันนี้กินเองด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้าเหลือเราก็คือจะมีแม่ค้ามารับ
อ๋อ
เพราะว่า
ไปขายที่ไหนคะ มีตลาดมารับแล้ว
มีแม่ค้ามารับค่ะ แล้วก็ถ้า วันไหนที่แม่ค้าเขาไม่มารับ ถ้ามีเยอะจริงๆเราก็เอาไปขายในหมู่บ้านค่ะ
อืม